อ่ะโอเคครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อ่ะนัทคอกซิ่งเกมเมอร์ครับผมวันนี้ ก็มาชี้แจงเรื่องการทำคลิปนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปรถเลยนะครับผมว่าไปขึ้นของยังไงนะ เหตุการณ์วันนี้ครับผมเอ่อเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ รถผมเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเกิดอุบัติเหตุนะ ก็ลงข้างทางนะครับ ลงข้างทางแล้วก็ ตะแคงตะแคงข้างเลยนะครับตะแคงข้างเลยแล้วก็ ต้องเข้าอู่นะครับผมเข้าอู่ประกันนะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปเกมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปหารายได้ที่ไหนเนาะ ช่วงนี้ผมก็ทำงานนะ ทำงานข้างนอกนะครับ รอรถเสร็จนะครับผมเพื่อประคองค่างวดไปนะ ตอนนี้ก็ ผมกับแฟนเนี่ยก็ช่วยกันทำงานสองคนนะครับ เพื่อที่ประคอง ประคองค่างวดนะครับ ให้รถเสร็จก็จะกลับมา ขับรถเหมือนเดิมนะครับ พอรถเสร็จก็เดี๋ยวก็จะออกจากงานแล้วก็มาขับรถให้เหมือนเดิม ถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่า สภาพรถเป็นยังไงนะ ตอนที่รถลงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า YouTube ให้เอาให้เอาลงหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็เดี๋ยวจะเอารูปลงให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับผมรูป ทีนี้สำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ เพราะว่าผมเห็นมี สองสามคนนะครับที่ ยกเลิกติดตามไปนะครับ ก็รอนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรถผมกลับมาหล่อแน่นอนนะ กลับมารอบนี้นี่หล่อแน่นอนนะครับผม แต่ว่าอาจจะขับไม่เหมือนเดิม เพราะว่ารถมัน มันเกิดอุบัติเหตุไปแล้วนะครับ แต่ก็ ทางอู่เขาก็บอกว่า เขาก็จะทำให้ดีเลยนะครับ เพราะเป็นอู่ของ ในเครือ เป็นอู่ของใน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 คิวนะครับผม ก็ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะครับผม ก็รอหน่อย รอหน่อยนะ รอหน่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือน ตอนนี้ก็ผ่านมาเดือนนึงแล้วนะครับ ผมก็โทรไปถามที่อู่แล้ว อู่ก็บอกว่า เริ่ม เริ่มรื้อแล้วนะครับ ก็ไม่เกินประมาณ สอง เดือนนะครับผม ผมก็จะกลับมาทำคลิปรถเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ ผมก็ทำคลิปเล่นเกมไปก่อนนะครับ ก็มี ในตอตอด้วยนะครับ มีไลฟ์สดในตอตอนะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ไปให้กำลังใจกันได้ ไลฟ์สดในตอตอก็ ชื่อช่องในตอตอก็ชื่อชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยครับผม พิมพ์ไปก็เจอเลยนะ โอเค ก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับผม รอนิดนึงนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ประคองงวดรถไปอยู่นะ เพราะว่าต้องต้องมีเราต้องมีรายได้นะครับ คือผมเป็นห่วงอย่างเดียวคืองวดรถนะครับผม เดี๋ยวจะไม่พอนะ เงินเก็บที่วิ่งรถมาปีนึง ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่า คือตอนตอนลงเนี่ย มันปีหนึ่งพอดีแล้วผมต้องจ่ายประกันเองใช่ไหม คือรถครบปีเนี่ยจ่ายประกันเองเนี่ยก็ถ้าคนที่วิ่งประจำก็น่าจะรู้นะครับผม อ่าโอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถ้าใครที่ติดตามดูอยู่ก็รอนิดหน่อยรอนิดนึงนะครับผมนะรอนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปเกมนะ รอนิดนึงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม มาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ